ค่ะ JK โนแนะนำบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ แปลงนี้อยู่ติดกับคลองมะขามเฒ่านะคะ บ้านสวนบรรยากาศดีนะคะทุกท่าน เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ มีระเบียงชั้นบน มีพื้นที่กว้างๆถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาเลยค่ะ รีโนเวทนิดหน่อยก็สวยแล้วนะคะ ทำเลดีๆค่ะ อยู่ห่างจากถนนลาดยาง ห้าสิบ เมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร อยู่ที่ตำบลสนามคี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท ท่านใดที่สนใจ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ติดคลองนะคะ หลังนี้มาแล้วค่ะทุกท่านมาให้ท่านได้เลือกชมกันแล้วนะคะ ถูกใจนะติดต่อนัดชมสถานที่จริงติดต่อผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ทางด้าน JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ